โอเควันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตอนช่วงเช้าๆของวันจันทร์นะ ก่อนไปจะไปเรียน ก็ผมจะพูดอะไรมั่วพูดเบอร์พูดมั่วพูดบ้าพูดเบอร์พูดอะไรพูดไปหมดพูดไปเรื่อยผมก็เป็นพวกแบบนั้นแหละ โอเค ขอให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน สำหรับคนที่มีเวลาว่างในชีวิตมันเหลือนะก็มานั่งดูผมได้ ขอบคุณมากครับที่ดู สำหรับเช้าที่ไม่มีอะไรของผม โอเคเข้ามาอัดไปเรื่อยๆกับเกมแรกในตอนเช้าๆโอ้ยสามสิบวิแล้ว เฮ้ยเวเลสกินใหม่พ่อหนุ่มคนนี้รวยจริง
ต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เช้าวันจันทร์นะครับหกโมงกว่า เออผมก็รู้ว่าวันจันทร์ผมมีเรียนมีเรียนเช้าวันนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คนอะไรวะก่อนเรียนเล่นเกม
บิสนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เป็นเท่าไหร่
ไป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  คนอื่นอัพได้ไม่รู้ อัพสอง เอ้าผมเอาป่ามาเหรอ ชิบหายแล้ว
ยังไงก็ตาม แม็กซ์บิสและฉันเพื่อนกันตลอดไป
เอาเอาผมเอามาผิดเอาลืมดู ผมแล้วผมเอาฮิวมา โอ้ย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  ก็ตายซะไอ้หนู <laughs> เออผมว่าน่าน่าจะอยู่ยากเกมนี้ โอเค ผมน่าจะเล่นยากอยู่พอสมควร
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ แต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
โอเคตอนนี้ผมก็มีรัมเบอร์นะก็น่าช่วยกันจากแวนได้อยู่ skill ถูกพื้นเขามีประโยชน์นะ
บิสนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เป็นเท่าไหร่
ไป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 ผมอาจจะขอป่าสักนิดนึง เอามาให้ผมได้กินสักนิดนึงอร่อยอร่อย
ยังไงก็ตาม แม็กซ์บิสและฉันเพื่อนกันตลอดไป
อืมเอามา เกมได้รองเท้าแล้ว มันกระตุกด้วยผมว่ามันกระตุกนะ ผมไปช่วยทีมหน่อย เอามังกรเลย
ฉันมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
โอเค มังกรเป็นของผมครับผม
แม็กซี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะแต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักที
An ally has been defeated.
โดนแย่งอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ชีวิตนั้นร่าเริงและน่ารักแต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เต็มเท่าไหร่
โอ้โหเหี้ย
You have been defeated.
ผมยืนไม่ได้นะถ้าไม่มีแท้งเลย
Nice
ลำบากเหมือนกัน
แค่ไหน
An enemy has been defeated.
ก็มีจุดจบ
An ally has been defeated.
โอ้ย ไม่เล่น
Your tower has been destroyed.
ตัวแล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
An enemy has been defeated.
ขาเต็มแล้ว อาวุธก็ต้องการการดูแลนะเหมือนกับผิวนั่นแหละ
อืม
An enemy has been defeated. Ultimate. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ตายซะเถอะ
ไม่ไหวแวนเวทมันแรงเกินไปอ่ะ
โจมตีเต็มกำลัง
โอ้โหเจอกันอีกแล้ว
Onslaught.
สุดยอดครับกลับก่อนดีกว่าบัตรมาไหมเนี่ยโอ้ยมือผมไหมเนี่ยนิ้วผมชาทั้งนิ้วเลยเช้าเช้า
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะแต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
โอ้ยเจ็บเล็บขวนตัวเองเอ้ยเปลี่ยนท่าเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นเปลี่ยนท่าเอาวะบัตรมันก็ดันทุลังอยู่แถวเนี้ย
อย่าเข้ามานะ
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
โอ้ โห
An ally has been defeated.
An ally has been defeated.
อือหืออือหือ
Shut down!
ผมเอา skill มาผิดจริง
ปรับตัวแล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห
Have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยแทงแม่งโหดจังวะ
An ally has been defeated.
เราเกิดมาเพื่อ
An enemy has been defeated.
อยู่รอด
โอเคหกโมงสี่สิบห้า เช้าเบอร์เบอร์ของหนุ่มคนนึง
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะ เหมือนกับผิวนั่นแหละ
ตาผมลายมากตอนนี้ โอ้โห วิ่งมาเจอตอ
You have been
ไม่ได้ดูแมปเลยเมื่อกี้ เศร้าจัง
An enemy has been defeated.
แล้วผมได้เอาคาเฟนี่ไปด้วย แล้วคาเฟนี่เจอกับมีน่า
Ally has been defeated.
ผมยิงหลายนัด skill มีน่ามันกดกดได้บ่อยมาก
An ally has been defeated.
น่าจะเอาเท ลมา เน้นดัน damage ไปเลย
An enemy has been defeated.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
Enemy double kill!
อาจจะออกดูดเลือดสักสองชิ้นนะ ออกป่าสักนิดนึง หูแรงมาก
Enemy ultimate! Your tower has been destroyed. Shut down!
ผม โดน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ส่งแล้วจะเป็นบัตรครับ กระจอกจังเลยเช้านี้ เป็นเป็นเช้าที่กระจอก
ปรับตัวแล้วก้าวข้ามขีดจำกัด
ได้ชื่อคลิปแล้วเช้าที่กระจอก <laughs> อาจจะเป็นการลงแบบทั้งแท่งเลยนะแบบอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีตัดอะไรมากเลยนะเพราะเดี๋ยวต้องไปละ
ยังไงก็ตามแม็กซ์อีฟและฉันเพื่อนกันตลอดไป
โอ้เสี่ยงชีวิตอีกแล้วโอ้โหโอ้โหผมไม่ได้เดินเลย
Defeated. An ally has been defeated.
ชิบหายแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ผมตามขึ้น
An ally has been defeated.
ขึ้นไม่ทันวะ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
อ่ะผมได้ชิ้นนี้แล้วเอาเฮ้ยมันไม่เดินอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไอ้ห่า สะดุ้งหมด
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ แต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
ผมมีดูละสิบเปอร์เซ็นต์นะ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ดูเร็วๆก็ได้อยู่ แต่ไม่ดู damage ไม่ดูอะไรพวกนี้คือ rune ผมก็เอามาผิดหรืออะไรอย่างน่าจะมาผิดนะผม rune น่าเป็น rune ความเสียหายขี้อะ
อีฟนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เต็มเท่าไหร่
ผมกระตุกอะไรอ่ะผมอยากรู้จังเลย ทุกทีมันไม่กระตุกนะ
ฉันมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
เช้านี้ผมคิดไปเองวะ ไม่น่าใช่มันกระตุก โอ้เพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนแก่
ยังไงก็ตามแม็กอีฟและฉัน
An ally has been defeated.
ไม่ไหว
An enemy has been defeated. You have been defeated.
ถ้าผมเอา flicker มาก็น่าจะ warp ไปยิง carry เขาได้อะ คือแวนแม่งนรกจริงๆอะ เข้ามาใกล้ไม่ได้มีหน้าก็ด้วย ลองหนลิงน่าจะรอเก็บแวนอยู่ <laughs> แปดโมงสี่สิบห้าแปดโมงเฮ้ยหกโมงห้าสิบแล้ว เอ้ยเช้ามาจะแพ้เลยเหรอ ดวงสวยจังเลย
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
Your tower has been destroyed.
โอ้โห ต้องไปเติมมัน ผมวิ่งช้ามากเลยอะ
An ally has been defeated. Enemy double kill!
ถอยดีกว่าไหมพลลิง ออกมาเคลียร์คลิป
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ แต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
เก็บดาร์กไปสามแล้วฝั่งนั้น
An enemy has been defeated! An enemy has been defeated! An ally has been defeated. Enemy double kill!
อิฟนั้นล่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เป็นเท่าไหร่
อืมอืม เอ้ยทีมหาย อ่า
อาวุธก็ต้องการการดูแลนะ เหมือนกับผิวนั่นแหละ
ผมจะเคลียร์คลิป เออน่าจะเอาไอ้นี่มาด้วยนะ วูลามา น่าจะได้ผลอยู่ หรือไม่ก็น่าบางคนจะบอกเอ้ย
ยังไงก็ตามแม็กอิฟและฉันเพื่อนกันตลอดไป
ต้านดูดเลือดไหม น่าสนใจดีเหมือนกัน แต่ ศรัทธาครับ <laughs> ใช้คำว่าศรัทธา
แม็กนี่ทั้งเก่งทั้งกล้าเลยนะ แต่ก็พูดมากและไม่รู้จักโตสักทีเหมือนกัน
อุ้ยเพื่อนโดน ไม่โดนเยอะด้วยเยอะมาก ล้อมเลยอ่ะ
An ally has
เอ้ยมันดึงไกลจังวะ แม่สาว เอ้ยผมได้เธอมา <laughs> ผมได้เธอมาเว้ย
An enemy has been defeated.
ตายไปวะ
Double kill!
โอ้
Double kill!
เอาละ ไอ้พวกเวนตะไล
Your team has destroyed a tower.
กูดันละ
Ultimate!
อ้าวออดากันละ ทำไมไม่จบอ่ะ ไม่เป็นเพราะติดคลิปแล้ว
เตรียมใส่ทุกอย่างที่มี
ผมว่าผมจะปล่อย
Your team has destroyed a tower.
ล่าง ก็ขอแดงนะ ผมได้วุลามาสะ ละ
Your team has destroyed a tower.
น่าจะมีประโยชน์บ้าง คือคาเฟนี่ความเร็วโจมตีเพิ่ม damage ได้ด้วยนะ เพราะเพิ่มความเร็วโจมตีไม่ได้ ใครบวกอยู่
นั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเราหรือไม่เต็มเท่าไหร่
อยากได้พวกมีหน้าไม่กับบัตรก่อน มีหน้ามันตัวปวดเลย มันใช้วิชาลมกันโชคได้
ฉันมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ผมได้สิ่งที่ต้องการมาเล็กน้อย
ยังไงก็ตาม แม็กซ์ กิฟและฉัน เพื่อนกันตลอดไป
Onslaught. Double kill.
เออผมผมโอ้ผมเริ่มมีประโยชน์แล้วว่ะ เออวุรามาสะแม่งของดีจริง ของดีของดีครับวุรามาสะของดีครับ
โจมตีเต็มกำลัง
Light the way for me.
อย่าเข้ามาแล้วโว้ย อ้าวแล้วก็เพื่อนจะตีป้อมตีเองก็ได้
Your team has destroyed a tower.
ก็เป็นหน้าที่กูอยู่แล้วนี่ เสียงเกมไม่จะดังนะ ผมเริ่มเบาเสียง
พูดมากและไม่รู้จักพอบางทีเหมือนกัน
คลิปมากูตีป้อม คลิปมากูตีป้อม โอ้ยอีนี่ ตัวปัญหาผมเลยอะ
No. Shut down. An enemy has been defeated.
เฮ้ย เอา
Your team has destroyed a tower.
เอาเว้ยรอเลี้ยว รอเลี้ยวเอารอเลี้ยวเอาแล้ว
Double kill.
ไม่นะ อย่าขายวิญญาณ ตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated. Aced. Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อม ได้สามทางด้วย เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราจะมีควาย สามตัว
Your team has destroyed a tower.
นี่คือทหารแห่งแสงครับ เขาจะสู้จนกว่าตัวเขาจะตาย <laughs>
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ดูดเลือดได้ดูดเลือดมียี่สิบเองนะ
มิสนั้นร่าเริงและน่ารัก แต่บางทีก็ทำตัวเร้าหรือไม่เต็มเท่าไหร่
ผมจะเหลือ buff อะไรพวกนี้ไว้ให้ลิงนะพวก buff ฟง buff ฟ้า ท้ายเกมเขาน่าจะฟาร์มครบแล้วล่ะ น่าจะนะ ไม่ได้บอกว่าฟาร์มครบ ผมว่าเดี๋ยวโดนรวมแน่เลยนะฝั่งนู้นเริ่มมาแล้ว
ฉันมักจะได้สิ่งที่ต้องการเสมอ
ดักรอดีกว่าผมว่า อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
An enemy has been defeated.
ตายซะเถอะ
An enemy has been defeated.
โอ้ผมโดนอีกแล้ว
You have been defeated. Double kill.
ไม่ไหวกับเจ๊แกจริงๆ เจ๊แกแรงมาก
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
แกกระโดดใส่ผมประมาณแป๊บเดียวเองแก
Triple kill.
ล่อผมไป เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แล้วอะ เก้าสิบสิบหก โอเคนะว่าเกมนี้ผมชนะนะในตอนเช้าใช้เวลาไป เอาจริงๆก็ครึ่งชั่วโมงเลย ถือว่าหกโมงห้าสิบเจ็ดครับ <laughs> เออโอเค เดี๋ยวผมต้องไปเรียนละ บาย เสียงอาจจะดูอุ้มอิ่มหน่อยนะเพราะเช้ามาก็อย่างนี้แหละ บายครับผม ขอบคุณที่ดูครับ โอเค อันดับสามด้วย ก็ยังดีดีกว่าที่โหลครับ นี่เห็นไหม จัดอันดับเกมแรกของวันนะครับ ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลย โอเค บายครับ อ้าว สัญญาณเด็ดไม่ดีเฉย